Teddy Teddy แกอะไรของแกวะเอา เอาเอากระโดดอ่ะ อ่ะกระโดดดิกระโดดอ่ะกระโดดกระโดดอ่ะกระโดดหนึ่งสองสาม กระโดดให้ได้ดิกระโดด กระโดดดิอ่ะ อืม อืม ทะลึ่งจริง ทะลึ่งจริงมามา จะแย่งแม่ทำไมวะ ดู ดูมัน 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 ไปเฮ้ยไปดิเฮ้ย เฮ้ย เอามา จะกวาดพื้นเอามา ทะลึ่ง มามา เอามา โอ้โห Teddy ดูมัน เอ้ย เอามา Teddy เอ้ย เอามา เฮ้ย ไม่แม่เลยโอ้เหนื่อย มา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 ขอร้องมามาคนเก่งมา ไม่แม่มา มาแกไม่เหนื่อยเหรอวะ สองอันแล้วอ่ะ โอ้ ทะลึ่งจริงเลย